นี่นะครับก็เป็นรถที่เรากำลังจะเตรียมปล่อยนะครับ ลูกค้ากำลังทำเอกสารด้านในนะครับ วิธีการป้องกันของโยรัชดานะครับ ก่อนส่งมอบรถ นั่นก็คือเราจะฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์นะครับขวดนี้ 70% นะครับ ซื้อในร้านเขาเรียกว่าร้านอะไรวะเภสัชนั่นเองนะครับขวดแม่ง300กว่าบาท นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าเชื้อ ผ่านกุญแจนะครับ ตัวผมเองนะครับก็ เราก็ฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับ ตาม มือจับประตูต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือ พวงมาลัยนั่นเองนะครับ เราฆ่าเชื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามเบาะนี่นะครับ มีการฆ่าเชื้อแล้วเราก็หุ้ม พลาสติกให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความ ปลอดภัย เราก็จะฉีดเบาะให้ท่านอีกหนึ่งที ตาคอนโซล พนักพิงนะครับสำคัญด้ามเกียร์ มือเปิดด้านในนะครับ แล้วก็เบาะหลัง ขวดละ300 กว่าบาทนะครับ ไม่ต้องประหยัดกับมันนะครับ เราห่วงใยลูกค้า ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวลูกค้าก่อนขึ้นรถนะครับ เราก็จะให้พ่นให้ลูกค้า ล้างไม้ล้างมือนะครับ ทั้งสองท่านวันนี้มารับรถจากตรัง นะครับผมใกล้หรือไกลเราห่วงใยคุณลูกค้าเหมือนกันหมดทุกท่านนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับโลกนี้เหมือนน่ากลัวนะครับ แต่ถ้าเราป้องกันมันได้ เราก็จะปลอดภัยจากมันนั่นเอง เก่งโยรัชดาครับและทีมงานโยรัชดานะครับ เป็นห่วงทุกท่านนะครับที่โยฝากดูแลลูกค้ามาเป็นอย่างดีนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ